วายจั๊กจี้ปากร้อยไหมประมาณกี่วันสามารถที่จะทำออรัลเซ็กให้แฟนได้คะหลายคนก็อยากจะสวยเนาะแต่การบ้านก็ต้องทำจริงๆแล้วอะทำได้เมื่อเรารู้สึกว่าเราอ้าปากแล้วอะมันอ้าได้ค่อยๆมากขึ้นแบบไม่เกร็งไม่ตึงเท่าแรกๆซึ่งแต่ละคนก็ไม่เท่ากันทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับวัสดุและจำนวนไหมที่ใช้ด้วยค่ะว่า1ใช้ไหมอะไรยกตัวอย่างเช่นถ้าใช้ไหมอิตาลีเนี่ยมันใช้แค่ข้างละเส้นแล้วตัวไหมมันยืดหยุ่นมากนะคะมันก็จะใช้ชีวิตใกล้เคียงปกติได้เร็วหน่อยเนาะในขณะที่ถ้าเป็นไหมลิฟหรือว่าไหมตัว threadlift อะค่ะเส้นมันใหญ่แล้วก็ความยืดหยุ่นน้อยก็จะตึงมากเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นการขยับหน้าก็อาจจะกลับไปใกล้เคียงปกติช้าหน่อยแต่โดยปกติแล้วนะคะโดยส่วนมากเกิน2สัปดาห์ไปแล้วมักจะใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงปกติและแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าสมมุติว่ามันแบบมันไม่ไหวอะมันต้องแล้วว่ามันก็ได้นะเพียงแค่ว่าอาจจะแบบด้วยความ smooth ด้วยความแบบ soft not tender เบาๆนิดนึงนะคะก็ชั่งน้ำหนักกันให้ดีแล้วกันจ้ะแต่ทำได้นะจ๊ะ